ฝึกโยคะกันจนสุขภาพเป็น4ท่าอาการปวดหลังและยืดเส้นใต้ขานะคะ เดี๋ยวเราไปเลยนะคะ Downward facing dog ค่ะ ก้าวเท้าขวามาที่นอกข้อมือนอก มือขวานะคะ สไลด์ออกมาเลยเป็นหนุมานเฉียงนะคะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่อยๆพักตัวลง รักษาสมมาตรของปีกสะโพกปีกสะบัก ไว้ให้เสมอกันนะคะ เอาขาด้านหลังขึ้นมา พยุงตัวขึ้นมา มือซ้ายดันอกไว้ ยกแขนขวาไปด้านหน้า วาดไปที่ด้านหลังบิดตัวตามติดจับเท้าด้านหลังค่ะกดหาก้น เปิดหัวไหล่ขวา แอนที่อกค่ะ หลังล่างให้ยืดคว่ำสะโพกซ้ายไว้ เปิดขาด้านหลัง กลับ มาที่ downward facing dog เหมือนเดิมค่ะ ก้าวเท้าซ้ายมาไว้ข้างนิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆสไลด์ตัว เป็นหนุมานเฉียงค่ะ ยกขา ยกแขนซ้ายขึ้น พับขา ขวาขึ้นแล้ว จับ ค่อย วางตัว ลงที่พื้นวางศอกลงที่พื้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา กลับไปที่ท่า Downward facing dog ค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นมา หายใจออกพับเข่าหงายสะโพก wide sink ค่ะยกแขนซ้ายขึ้น ไม่ได้ ยกขาซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ เข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ยกขาขวาขึ้น หาเพดานค่ะ หายใจออกงอเข่า แล้ววางเท้า ขวา ลงที่พื้นยกแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ ปลายติงนะคะ วางมือกลับมา ที่ด้าน กลับสู่ท่า downward facing dog นั่งทับส้นเท้าค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ หายใจออก ค่อยๆเอา มือ วางที่ แผ่นหลังนะคะ เหนือสะโพกนิดนึงนะคะ ฝ่ามือดันขึ้นหาเพดานนะคะหายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆส่ง หน้าอก คอหลัง คอศีรษะไปด้านหลังนะคะหายใจเข้า เปิดหัวไหล่ทั้งสองข้างขึ้นหาเพดาน ค้างไว้ 3 2 1ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้ว ยืดตัวไปด้านหน้า ท่าหมอบลูกไทยจากท่าเมื่อกี้ที่เราดัดหลังไปนะคะ ทีนี้ยกตัวกลับมาด้านหน้าค่ะ แล้ว เอาเท้าประกบกัน เป็นท่า เสื้อค่ะเอามือทั้งสองข้างประกบไปที่เท้านะคะ ก็คือปีกผีเสื้อ เข้าหายใจออกตามมือข้างลมหายใจค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหาเพดาน หายใจออกค่อยๆพับตัวระหว่างพับตัวตาศอกลง พยายามให้ศอกแตะพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะถ้าใครเริ่มฝึกใหม่ๆให้ศอกอยู่ที่หน้าขานะคะ พับตัวลง พื้นนะคะ แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ4ท่าโยคะในวันนี้นะคะลองฝึกกันดูนะคะหวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ จะช่วยลดอาการปวดหลังได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ